สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับรายการเศรษฐกิจสกิจโลกวันนี้พบกันพฤหัสบดีนะคะพบกันวันนี้เราก็มาคุยกันว่ามีการพัฒนาโครงการ เอส เอ็ม อี นะคะไปสู่ภาคพื้นของพี่น้องประชาชนกระตุ้นให้เศรษฐกิจของทางด้าน เอส เอ็ม อี เป็นอย่างไรบ้างนะคะทางด้านนายสมชาย หาญหิรัญค่ะปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมท่านก็ได้มีการเปิดเผยมาว่าโครงการนี้นะคะก็ได้มีการลงพื้นที่แล้วก็เพื่อมอบนโยบายอย่างเร่งด่วนตามที่ท่านสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจนะคะแล้วก็มีการระบุมาว่าให้มีการลงไปส่งเสริมอย่างรวดเร็วแล้วก็มีการเปิดตัวเป็นทางการไปแล้วด้วยนะคะเมื่อวันที่สามสิบมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ โดยโครงการหมู่บ้านอุตสาหกรรมเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเป็นโครงการที่กสอจะนำโครงการเดิมที่รัฐบาลประเทศญี่ปุ่นเคยให้เงินสนับสนุนค่ะแล้วก็เห็นผลมาแล้วในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตามแผนงานเงินกู้เพื่อพัฒนาและส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะแล้วก็มาสานต่อใหม่เพื่อใช้ในการก่อสร้างศูนย์กลางชุมชนอาทิร้านค้าจำหน่ายสินค้าพื้นเมืองสถานที่จัดแสดงวิธีการผลิตสำหรับ ยี่สิบ หมู่บ้าน สิบเก้า จังหวัดซึ่งภายในสัปดาห์ต่อไปเนี่ยเขาก็จะมีการ ทางด้านอุตสาหกรรมจังหวัดจะมีการเลือกหมู่บ้านที่มีความพร้อมทั้งตัวชุมชนและก็ผลิตภัณฑ์เพื่อดูว่าจะทำอย่างไรให้สอดรับกับนโยบายรัฐบาลแล้วก็เชื่อมโยงกับ Thailand สี่จุดศูนย์ นะคะที่เขาบอกว่าจะมีการรวม Thailand สี่จุดศูนย์ คือคือมีจะมีการรวมเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้าไปสู่ภาคอุตสาหกรรมด้วยรวมกันให้การดูแลที่เขาเรียกว่าใช้นวัตกรรมใหม่ๆเข้าไปร่วมปรับปรุงนะคะเพื่อให้เดินหน้าไปสู่ เอส เอ็ม อี ที่สู่อาเซียนที่ดีขึ้นคอนเซปต์ต่างกันในอดีตครั้งนี้เป็น Village ต้องดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาศึกษาดูงานซื้อสินค้ามีกองทุนระยะยาวแล้วก็เป็น Business Model สร้างเป็นองค์กรธุรกิจยั่งยืนได้ด้วยค่ะเดิมปัญหาที่พบก็คือการบริหารจัดการภายในหมู่บ้านแล้วก็บางพื้นที่ตกลงกันไม่ได้ว่าจะให้องค์การบริหารส่วนตำบลอบตองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจหรือชาวบ้านรวมตัวกันดูแลจึงทำให้โครงการในส่วนของหมู่บ้านเนี่ยบางทีก็สำเร็จไม่กี่แห่งก็ต้องสานต่อกันต่อไป และสำหรับโครงการดังกล่าวคาดว่าจะสามารถดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาได้ถึง สิบ ล้านคนต่อปีเริ่มนำร่อง หก หมู่บ้าน หก จังหวัดได้แก่บ้านเชียงจังหวัดอุดรธานีค่ะบ้านนาตีนจังหวัดกระบี่บ้านนาตัน จันจังหวัดสุโขทัยบ้านโพกองจังหวัดสุรินทร์บ้านนาตาโพจังหวัดอุทัยธานีแล้วก็บ้านคีรีวงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยนะซึ่งปัจจุบันเป็นต้นแบบคีรีวงศ์โมเดลตั้งเป้าให้เกิดโครงการครบทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดภายในปีนี้ละค่ะทำให้รายได้เข้าชุมชนเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นการคาดการณ์ซึ่งมีงบสนับสนุนจากกสอแล้ว เจ็ดสิบ ล้านบาทแล้วก็งบนี้อีกส่วนหนึ่งจากกองทุนหมู่บ้านในกรณีที่ เอส เอ็ม อี ค่ะเขียนแผนเสนอเข้ามาก็ได้อีกหากมีการดึงเรื่องของ Digital Design แล้วก็ E-commerce หรือว่า โอ ท็อป สี่จุดศูนย์ เข้ามาใช้ในการพัฒนาสินค้าให้สอดรับกับอุตสาหกรรม Thailand สี่จุดศูนย์ ได้ด้วยทั้งนี้นอกจากการพัฒนาตามโครงการหมู่บ้านอุตสาหกรรมเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนแล้วนะคะ กสอจะเชื่อมโยงให้มีการจับคู่ธุรกิจ แล้วก็แนะแนว เอส เอ็ม อี ที่ต้องการไปเปิดตลาดญี่ปุ่นด้วย ส่วนเรื่องการเปิด ศูนย์บริการให้คำปรึกษา เอส เอ็ม อี ก็มีความหมายนะคะ ฝ่ายส่งเสริมอุตสาหกรรมในจังหวัดของสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัด รับเรื่องช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี บวกกับการใช้ระบบ e-Consult ให้คำปรึกษาในรูปแบบ Conference ผ่านระบบออนไลน์ควบคู่กันไปค่ะ และอีกส่วนก็คือรูปแบบของบริการผ่านแอปพลิเคชัน Industry Partner หรือว่า ไอ พี ดาวน์โหลดได้เลยค่ะในระบบปฏิบัติของ Android เริ่มใช้ในนำร่องไปแล้วที่จังหวัดเชียงใหม่นะ เช่นการออกแบบผลิตภัณฑ์จากนั้นทางศูนย์ก็มีผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าควรปรับแก้อย่างไร ปัจจุบันก็มีผู้เชี่ยวชาญภาคเอกชนรายใหญ่พร้อมให้ความร่วมมือ สามร้อย รายแล้วค่ะ แล้วก็ได้ลงนามความร่วมมือไปแล้ว สามสิบสาม สถาบัน อาทิธนาคารสถาบันวิจัยเฉพาะทางด้านอุตสาหกรรม สมาคมไทยคอมโพสิต แล้วก็องค์กรญี่ปุ่น สาม แห่งคือองค์กรพัฒนาพลังใหม่ แล้วก็เทคโนโลยีอุตสาหกรรมประเทศญี่ปุ่นนะคะ สถาบันเทคโนโลยีแห่งโตเกียว แล้วก็ในส่วนของรายผู้ใดที่สนใจก็สามารถติดต่อประสานงานไปได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีการให้การดูแลในส่วนของกระทรวงอุตสาหกรรมต่อพี่น้องประชาชนต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับรายการเกษตรไทยไอดอล วันนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดสมุทรสาครครับหนึ่งในแปดจังหวัดอ่าวไทยตอนบน หรือที่เรียกว่าบริเวณอ่าวตัวกอครับสืบเนื่องจากโครงการปิดอ่าวตัวกอในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม เพื่อเป็นการฟื้นฟูสัตว์น้ำแล้วก็อนุบาลสัตว์น้ำครับเรามาตามดูกันว่าหลังจากปิดอ่าวตัวกอแล้วจะส่งผลกระทบต่อชาวเลอย่างไรบ้างและผลที่ได้รับจากการปิดอ่าวตัวกอจะเป็นอย่างไรฮ่าฮ่าอย่าช้าครับตามไปดูกันเลย อยากรู้ว่าปิดอ่าวตัวกอแล้วจะเป็นอย่างไรก็ต้องถามจากปากพี่ๆที่อยู่กับทะเลอ่าวตัวกอกันล่ะครับและเราก็ได้ชายผู้บอกตัวเองได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่ามีความเป็นลูกทะเลอยู่ทุกอนูอย่างพี่กฤตกรแซ่เอียบแห่งบ้านชายทะเลบางกระเจ้าจังหวัดสมุทรสาครคนนี้ล่ะครับ อย่างพี่กรณ์นี่เป็นชาวประมงมากี่ปีพี่
โอ้โหตั้งแต่พศสิบเอ็ดอ่ะ
ผมยังไม่เกิดเลย
<laughs>
ลุยมาแล้วหน้าน้ำทะเลอ่าวตัวกอนี่
มันน่าจะทั่วทะเลไทยอ่ะ
ตอนนั้นสัตว์น้ำเป็นยังไงฮะของทะเลไทย
โอ้ตอนนั้นมันอุดมสมบูรณ์เยอะแยะมากมายมัน เยอะมากอ่ะ
เยอะจนจนพูดไม่ถูกเลยว่างั้นเถอะ
เยอะมาก นะครับเยอะมาก
อื้อหือได้ยินอย่างนี้ก็ต้องยอมละครับว่าเมื่อก่อนสัตว์น้ำในทะเลบ้านเรานั้นเยอะจริงๆแล้วทำไมเดี๋ยวนี้ถึงลดจำนวนลงอย่างมากเลยล่ะครับพี่
เสร็จแล้วเนี่ยทรัพยากรมันไม่ทันมันไม่ทันกับเครื่องมือกับเทคโนโลยีที่ลงไปใช้
ครับพี่
เนี่ยคือปัญหาของทรัพยากรที่มันลดถอยลงเยอะมากมาย
อือฮึ
อืม
จนมาถึงแบบเรื่องที่บอกว่ามีการแบบปิดอ่าวตัวกอ
อ๋อช่วงเอ่อจนมาถึงที่ว่า พอจะเขาเริ่มคิดว่าจะปิดอ่าวตัวกอ
ครับ
มันรวมทั้งกลุ่มประมงมันรวมทั้งทั้งข้าราชการนักวิชาการก็ร่วมกันคิดว่าทำยังไงให้ให้ทรัพยากรอยู่อย่างยั่งยืน
ฮะ อืม
อย่างยั่งยืนจึงมีแนวคิดเรื่องการปิดอ่าวตัวกอ
ก็ถือว่าเป็นแนวคิดที่ดีทีเดียวครับในการพักฟื้นทรัพยากรธรรมชาติว่าแต่ว่าอ่าวตัวกอเนี่ยเขามีความสำคัญกับท้องทะเลไทยมากน้อยแค่ไหนล่ะครับพี่กรณ์
อ่าวตัวกอเนี่ยมันเป็นทะเลโคลนที่ที่ใหญ่อะใหญ่มหาศาลติดหนึ่งในเจ็ดของโลกเป็นผลผลิตสัตว์น้ำสู่อ่าวไทยเนี่ย
ฮะ
มันส่วนใหญ่แล้วมาจากอ่าวตัวกอ
จากผลการประชุมระหว่างกรมประมง สมาคมประมง และชาวประมง เมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา มีมติให้ปิดอ่าวตัวกอครับ โดยห้ามใช้เครื่องมือบางชนิดทำการประมง ในพื้นที่จับสัตว์น้ำบางส่วนของจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ ฉะเชิงเทรา และก็ชลบุรีนั่นเองครับโดยครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดประมาณ สี่พันเก้าร้อย ตารางกิโลเมตร ซึ่งมีระยะเวลาในการปิดอ่าวในช่วงวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม รวม สอง เดือนด้วยกัน และจะทำการทดลองปิดเป็นเวลา สาม ปี เริ่มจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั่นเองล่ะครับ ทางฝั่งของประมงพื้นบ้านที่มีเรือขนาดเล็กพวกพี่ๆชาวประมงเขามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างล่ะครับ
ช่วงที่ว่าไม่ได้ออกทะเลก็ลอยอวนเล็กๆอยู่ชายฝั่งแล้วก็หาปู หาปูทะเลตามชายพังตามชายป่า
ช่วงมันไม่มีเรือใหญ่ๆมากวนเนี่ยมันก็อาจจะดีขึ้นนิดหน่อยคือว่ากุ้งบ้างอะไรบ้างเงี้ยมันอาจจะดีขึ้นนิด
คนอื่นไม่รู้ว่าไงแต่สำหรับเรือเล็กก็ดี เพราะว่าเหมือนกับหยุดพักถ้าไม่หยุดเลยเรือใหญ่อยู่ข้างนอก ของก็ไม่ถึงเรือเล็กเพราะกุ้งหอยปูปลาก็ไม่ถึงเรือเล็ก เรือใหญ่เขาก็เอาไปก่อนหมด
สำหรับเรือขนาดกลางซึ่งอยู่ในข้อห้ามไม่สามารถทำการประมงในช่วงนี้ได้ก็อาจจะได้รับผลกระทบอยู่บ้างล่ะครับ
เราก็ไม่ได้ออกแล้วเหมือนกับเราพักผ่อนของเราในตัวเสร็จนะแล้วก็ซ่อมเรืออะไรทีนี้พอปิดช่วงมิถุนากรกฎาเนี่ยมันน่าหากินของเรามันก็ไม่ดีต่ออาชีพที่อาชีพเรือลุนเนี่ยมันไม่ดีถ้าอาชีพอย่างเรือลากเรือนี่ไม่ต้องพูดถึงเขาเพราะ เขาไปได้ทั่วหมดของเราคือหากินชายฝั่งก็ดีมันก็แหละ ช่วงพักทะเลแต่คงไม่นานละมันก็ต้องคุ้ม <laughs>
การปิดอ่าวตัวกออาจจะส่งผลกระทบต่อการหาสัตว์น้ำอยู่บ้างนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเข้าใจและเสียสละทั้งนี้ก็เพื่อเป้าหมายที่ทุกคนมีร่วมกันนั่นก็คือ
จุดเป้าหมายคือทำยังไงให้สัตว์น้ำอ่าวตะกอเนี่ยมันมีอย่างยั่งยืนเพื่อชั่วลูกชั่วหลานเราจะได้มีมีกินมีทำประมงอยู่ได้นั่นคือ
คืออยากเห็นภาพวันวานอะไรกลับมาบ้างอะไรใช่ไหม
ใช่ กลับมาบ้างใช่
แม่ถือว่าเป็นแนวความคิดที่น่าสนใจทีเดียวครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะมีแหล่งอาหารที่สมบูรณ์อย่างยั่งยืนนอกจากจะปล่อยให้ธรรมชาติได้พักฟื้นตัวแล้วพี่กรณ์บอกว่าชาวบ้านที่บ้านชายทะเลบางกระเจ้าก็มีส่วนร่วมด้วยเหมือนกันครับตัวอย่างเช่นการฝากหรือบริจาคแม่ปูที่ไข่เต็มท้องให้ไปไข่ที่ธนาคารปูของชุมชนละครับ ว้าวได้มาแล้วพี่นี่คือปูม้าที่มีไข่
ครับไข่นอกกระดอง
ใช่ไหมครับวันนี้ได้กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้า
สามสี่ห้าตัว
ห้าตัว นี่ก็ไข่เรียกว่าออกแนวเหลืองแต่ไม่เหลืองมากอีกกี่วันฮะ
ครับ เนี่ย อัน อันนี้ประมาณสองถึงสามวัน
เขาถึงจะสลัดไข่
อย่างเงี้ยเขาถึงสลัดไข่ใช่
สลัดไข่ออกไป
สลัดไข่ออกจากตัว
ครับ
นะสีมัน
ทีนี้เนี่ยอย่างตัวนี้ที่เห็นนะไข่ค่อนข้างค้ำกว่าตัวแรกเฮ้ยอุ๊ยอุ๊ยพี่
อ่า ครับ
อันนี้แบบปริเลยอ่ะ
อืม
อันนี้ไข่คือยังไม่ได้เสียใช่ไหม
ตัว ยังไม่เสียอย่างตัวเนี้ยนะอีกไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงละ
เอาเหรอ
ตัวนี้ยังไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงมันจะเริ่มสลัดไข่
โอ้ย
สีนี้ก็คือสีสีเทาออกดำแล้ว
คือระยะสุดท้ายละ
ระยะสุดท้ายแล้ว
ตอนนี้มีห้าตัวเดี๋ยวรีบไปที่ธนาคารก่อน
หน้าตัว ครับไปธนาคาร
คือไปเป็นช่องให้เขาแบบไปสลัดไข่กันก่อน
ให้เขาอยู่ก่อนให้สลัดไข่
โอเคไปเลยพี่ปะครับ จุดหมายต่อไปของแม่ปูที่ไข่เต็มท้องก็คือที่แห่งนี้ล่ะครับธนาคารปู ไอชา เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
เอาส่งปูมาให้ผมก่อน
รับน้ำหนักได้กี่กิโลฮะ
ส่งปูครับ รับได้เป็นร้อย
ชัวร์นะฮะ
ชัวร์
ผมอะชีวิตเกินร้อยนะฮะ พี่กรณ์บอกว่าหัวใจหลักของธนาคารปูก็คือปล่อยไข่ปูคืนสู่ท้องทะเลแทนที่จะไปสู่ท้องตลาดนั่นเองล่ะครับ
ตัวนี้ตัวนี้ประมาณห้าแสน
ห้าแสนบาท
ห้าแสนฟองห้าแสนตัวเฉพาะไข่มันที่อยู่ในประมาณห้าแสน
ครับ ถือว่าไม่น้อยเลยนะครับถ้าไข่เหล่านี้ไม่มาปล่อยที่ธนาคารปูแล้วล่ะก็น่าเสียดายโอกาสในการขยายพันธุ์อย่างมากเลยนะครับ ปล่อยแล้วนะ
อ่าไปทำหน้าที่ของคุณ
เราไม่ต้องเอาไอ้เนี่ยหนังสติ๊กออกเหรอ
ต้องเอาออกครับต้องเอายางหนังยางออก
เอาออกก่อน
นี่จับ
อย่าเพิ่งหนีบ
จับได้ถูกวิธีมาก
ครับผม
เอาละฝากอาหารให้เขาด้วย
พรีเมียมพรีเมียมให้เลยเอาไปเลยนะ
อืม <laughs> แรงๆกว่านี้อีกนิดนึงแรงมากๆเนี่ยมันจะมีออกซิเจน
อ๋อ
อีกหนึ่งโครงการที่เกิดขึ้นในพื้นที่แห่งนี้ก็คือการปลูกป่าชายเลนเพื่อเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำและแนวกันคลื่นนั่นเองครับ
พี่กรณ์บริเวณที่เราเห็นทั้งหมดตรงนี้แต่เดิมอย่างสะพานที่เราทำเนี่ย
อืม
เดิมตรงนี้มันทะเลหมดเลยใช่ไหมพี่
แต่ ทะเลหมดเลยตั้งแต่ก้าวแรกที่เราขึ้นจากสะพานเลย
แล้วที่ปลูกทึบๆมาอย่างนี้นี่ปลูกตั้งแต่ปีไหนเนี่ย
โล่งเลย ปีห้าสามเริ่มต้นปลูกวันแรกเลยตั้งแต่วันที่แปดสิงหาปีห้าสาม
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเวลาเพียงไม่กี่ปีก็สามารถเปลี่ยนพื้นที่ที่ถูกกัดเซาะเป็นพื้นที่ป่าชายเลนได้ว่าแต่มันจะมากขนาดไหนกันล่ะครับคุณพี่กรณ์
พื้นที่จากฝั่งจนถึงไปทะเลน่ะกินพื้นที่เท่าไหร่ความ
กินพื้นที่ความลึกจากฝั่งออกไปทะเลเนี่ยตอนนี้ได้สามร้อยกว่าเมตร
อ่า สามร้อยกว่าเมตรแล้วความยาวเลียบชายฝั่งอ่ะ
ลึกออกไปสามร้อยกว่าเมตร ความยาวนี่เกือบหกกิโล
โอ้
เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับทั้งนี้ก็ต้องขอบคุณความร่วมมือจากภาครัฐและเอกชนรวมถึงทุกๆคนที่เคยมาร่วมปลูกป่าในพื้นที่แห่งนี้ด้วยนะครับ และเมื่อเราเดินตามทางไปเรื่อยๆก็พบอะไรบางอย่างเข้า
ที่เห็นตรงนี้ตรงเนี้ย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 แนวไม้ไผ่เนี่ย
อ่าอ่า ให้เดาก่อน
เดาก่อนเลยนะแบบคนมีความรู้
อ่ะครับ ครับ
อันนี้แต่เดิม เป็นกำแพงเมืองใช่ไหม
นี่เป็นแนวกันคลื่น
แนวกันคลื่น
ใช่แนวกันคลื่นที่ทำอยู่ในทะเล
ครับ
อ่า
นั่นหมายความว่าไอตอนที่แรกๆที่มันมีแบบทะเลเนี่ย
ใช่
ตรงนี้ก็โล่งหมดเลย
ตรงนี้เป็นทะเลเลยตั้งแต่เราเดินมาตั้งแต่ต้นทางนู้นนะมาถึงเนี่ยสองร้อยเมตรแล้วเนี่ย
โอ้ นี่ยังไปอีกนะ
ครับยังไปต่อได้อีกเสร็จแล้วเนี่ยก็คือแนวกันคลื่นที่อยู่ในทะเลเดิม
โอ้โหจากแนวไม้ไผ่กันคลื่นตอนนี้ได้กลายมาเป็นอนุสรณ์กลางป่าแสมไปแล้วล่ะครับโอ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมแอบเห็นนี่มันรอยเท้าอะไรกันล่ะครับพี่กรณ์
แอบเห็นรอยเท้าพลทหารที่ลาดตระเวนด้วยนะ
อ๋อเป็นพลมีพลทหารที่ลาดตระเวนมามาลาดตระเวนไอ้พวกสัตว์น้ำที่มันมาอาศัยอยู่โคนโคนนี่ถ้าไปเจอตัวหนึ่งก็เป็นพันบาทปูทะเลเนี่ยมันจะมานอนอยู่
เหรอ โหอย่างนี้คนชาวบ้านก็ไม่แย่งมาจับกันปับปับปับ
ก็ก็ใครมาก่อนพอเห็นลายเท้าแล้วคนที่สองเขาก็จะไปที่อื่นแล้ว
อ๋อ
ถือว่าเขาหมดสิทธิ์
ถึงตอนนี้เรามาคุยกับพี่กรณ์กันหน่อยดีกว่าครับว่าการปิดอ่าวตัวกอเพื่อให้ธรรมชาติได้ฟื้นตัวนั้นที่ผ่านมาได้ผลเป็นยังไงกันบ้าง
ประโยชน์ของการปิดอ่าวตัวกอในช่วงสองเดือนนี้
อืม อืม
ปีนี้ก็เป็นปีที่สองแล้วเนาะ
ปีที่สองแล้ว
ประโยชน์มีอะไรบ้างฮะที่เห็นแบบชัดๆเลย
จากที่ทะเลอ่าวตัวกอเนี่ย
อ่า
มันแทบจะไม่มีอะไรเหลือ
ครับ
พอปิดสองเดือนเนี่ยมันฟื้นฟูอย่างมหาศาล
มองไปเห็นปลาว่ายในทะเลอย่างนี้เลยมีไหม
ถูกต้องมองไปเนี่ยอย่างยกตัวอย่างเช่นชายฝั่งเนี่ย
เฮ้ย ฮะ
ออกไปห้าแค่ห้าสิบเมตรนะห้าสิบเมตรปลาทูเนี่ยเข้ามาถึง ปลาทูขนาดสิบ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดตัวโล
แล้วอย่างที่ตอนเนี้ยที่เราเห็นเคยตามบ้านนะครับที่ที่ตากเอาไว้คือทำกะปิถูกไหม
ถูกต้อง
อันนี้ชาวบ้านก็คือหามาจากทะเลอ่าวตะกอนี่แหละ
หามาจากทะเลครับ
อ่าฮะ
พวกพวกพ่อบ้านก็ไปหามาจากทะเล
ครับ
แม่บ้านก็มาแปรรูป
ซึ่งยังในช่วงปิดอ่าวยังหาได้ใช่ไหม
ช่วงปิดอ่าวเนี่ยเป็นช่วงฤดูเคยพอดี ฤดูหน้าเคยต้นปี
อืม ครับ
ก็คือยังหาได้
ยังหาได้แต่ต้องเป็นเรือที่อยู่ใน
ครับ ในพิกัดที่เขาไม่ห้าม
อ่าก็คืออนุญาตให้
อนุญาต
การประมงที่อยู่ได้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยต้องยืนอยู่บนพื้นฐานของอะไรฮะ
หนึ่งต้องบอกก่อนว่าพูดแล้วอย่าโกรธกัน
อืม
นะ ทุกคนต้องลดการเรื่องเห็นแก่ตัว
ครับ
นะทุกคนเนี่ยลดเรื่องเห็นแก่ตัวสักคนละหน่อย
ครับ
นะแล้วมาช่วยกันว่าสิ่งไหนควรอนุรักษ์ นะเหมือนช่วงปิดอ่าวสองเดือนเนี่ยทุกคน ส่วนหนึ่งดีใจ
ครับ
ส่วนหนึ่งไม่พอใจเนี่ยตรงเนี้ยเราทำยังไงให้ชาวประมงจูนเข้ามาหากันได้
ครับ ครับ
ถ้าเราอยู่ด้วยกันทั้งหมดได้เนี่ยนะผมว่าความยั่งยืนในทะเล อ่าวไทยเราเนี่ย
อืม
ทำยังไงลูกชั่วลูกชั่วหลานเนี่ยมันก็ยังอยู่ ไปตลอด
ความยั่งยืนของทรัพยากรธรรมชาติในท้องทะเลไทยนั้น ปฏิเสธไม่ได้นะครับ ว่าต้องอาศัยความเสียสละ พึ่งพาอาศัยกัน และความร่วมมือของทุกๆคนที่เกี่ยวข้อง เหมือนอย่างที่ชาวบ้านชายทะเลบางกระเจ้าทุกๆคน เขาทำกันอยู่อย่างนี้ล่ะครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงมีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งครับ ที่จะบอกว่าพี่ๆบ้านชายทะเลบางกระเจ้า จังหวัดสมุทรสาคร คือเกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้ล่ะครับ
เอาไปเลยครับพี่ป้ายเกษตรไทยไอดอลครับ